คิดถึงวิวพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้เนาะ ตื่นขึ้นมาก็ไม่ต้องคิดว่าจะทำอะไรบ้างในวันนี้อะ ปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆลอยผ่านไป แล้วก็กลับมาอีกสักทีนะครับ เสม็ดนางชีใน AfterTaste After Trip ครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ
ในคลิปนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวกันที่เสม็ดนางชีบูทีคครับ การเดินทางของเราเนี่ยก็ต่อจากน้ำตกสายรุ้งในคลิปที่แล้วเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาจากสนามบินภูเก็ตนะครับ ก็ขับข้ามมาฝั่งพังงาขับต่อไปที่ตะกั่วทุ่งได้นะครับ ตาม จี พี เอส เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วครับ วิธีการมาพักที่นี่นะครับ เราก็จอดรถกันไว้ด้านล่างเนาะ จากนั้นก็เช็คอิน แล้วก็จะมีรถมารับของรีสอร์ทนะครับ ขึ้นไปด้านบนในห้องพักเนี่ยแต่ละห้องก็จะได้แบบ take view กันแบบเต็มๆเลยแหละ ไม่ต้องมีอะไรมาบดบังสายตานะครับ ก็อาจจะมีแบบใบกล้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงระเบียงอะไรอย่างนี้ ที่พักเนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่สูงขึ้นไปตามหน้าผานะครับ ภายในเนี่ยมีอ่างอาบน้ำแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกับรีสอร์ทโรงแรมทุกประการครับ นอกจากนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสระน้ำครับที่เปิดแบบ landscape เลย ให้เราได้ดื่มด่ำกับวิวของเสม็ดนางชีได้แบบเต็มที่ไปเลยนะครับพร้อมๆไปกับการแช่น้ำในสระน้ำไปด้วยนะบริเวณด้านล่างครับก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ ต้องบอกว่าเพื่อนๆต้องจองไว้ก่อนนะครับ ถึงจะได้นั่ง ไม่งั้นน่ะอดนะครับอ่ะที่นี่ก็ต้องบอกว่าอร่อยมากครับ แต่ว่ามันจะอร่อยไปกว่าวิวพระอาทิตย์ตกดินตรงหน้าของเราไปได้ยังไงล่ะถูกต้องไหมครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่ไม่อยากที่จะค้างที่นี่เนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าต้องโทรมาจองโต๊ะกันล่วงหน้ากันก่อนนะครับและไฮไลท์สำหรับที่นี่ของพวกผมเลยเนี่ยก็คือว่าเราจะมาถ่าย พรีเวดดิ้ง กันอีกรอบนึงครับ ด้วยกล้องของเราเนี่ยแหละ เพราะว่าวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่นะครับ ผมยกให้เป็นวิวอันดับหนึ่งในชีวิตของผมเลย ใครตื่นเช้าแวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ แต่ใครที่พักอยู่ที่เสม็ดนางชีบูทีคอยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้วิวแบบนี้ไปเต็มๆเลยละครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จบไปสั้นๆแบบนี้แหละ ผมเองก็มัวแต่ดื่มด่ำบรรยากาศจนไม่ได้เก็บอะไรมาฝากเพื่อนๆมากไปกว่าในคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่ามันดีสมกับที่ผมมารีวิวหรือเปล่า หรือว่าใครที่ยังไม่เคยไปเนี่ยผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองสัมผัสด้วยตัวเองกันสักครั้งนะครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา AfterTaste ด้วยนะครับ แม้ว่าคอนเทนต์หลักของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของกาแฟ แต่ว่า AfterTaste After Trip เนี่ยเราก็ทำสนองนี้ตัวเองอะนะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ